สวัสดีครับ หายไปไหนมาครับ คุณเบส หายไปกู้ข้อมูล Facebook ส่วนตัวตัวเองมานะครับ คือ Facebook โดนปิดบัญชีนะผมไปล็อกอิน2ระบบไว้ แล้วคราวนี้ทำแอป หลงลบแอปออกหลงลืมนะครับ ก็เลย จะไปกู้คืน มันให้ล็อกอินแล้วก็ส่งรหัส ก็กู้ไปกู้มากู้บัญชีหายเลยครับพี่น้อง โอ้ซวยชิบหายเลยครับพี่น้อง ผมก็เลย เปิด Facebook ใหม่นะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วบัดนี้ ชื่อนิติเหมือนเดิม แต่พัดเพียสารเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อยู่ที่ช่อง อันนี้ช่องเกี่ยวข้อมูลส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับของ YouTube นะครับ ก็เลยเพิ่งสิมาถ่ายคลิปมื้อนี้แหละมื้อแรก ตอน9โมงพอดีวันที่10นะครับวันนี้ บ่ได้เสียไปไสเด้อครับอยู่นี่แหละแต่ว่า YouTube ยังก็ปกติอยู่ครับ เป็นแค่แพลตฟอร์ม Facebook นะครับเพจอะไรก็หายเพจไลฟ์ฟุตบอลก็หายนะครับ เพจไม่หายหรอกแต่ แอดมินไม่สามารถ เข้าไปดูแลเพจตัวเองได้นะครับถ้าใครมีวิธีแก้ก็แนะนำเข้ามา เดี๋ยวจะถ่ายคลิป จะทำ YouTube แล้วคราวนี้ทำแบบ จะทำลงทุกวันเหมือนเดิมแล้วครับคราวนี้กลับมาแล้วนะหายไป 3-4 วันไปกู้ Facebook ตัวเองยังไม่เจอเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรมันสมัครใหม่ได้อยู่ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าอ๋อไอ้หมอนี่มันหายไปไหนวะไอ้เบนหายไปไหนก็มาแล้วครับอยู่นี่นะครับเพื่อนๆ ก็มีไป วัดที่มาวัดไปทำธุระกับแม่วัดที่วัดทางมานะครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาถ่ายคลิป กลับมาแล้วนะครับ ฝากติดตามกันหน่อยนะเพื่อนคลิปจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง เนื้อมันขึ้นราคาโลนึงขึ้นไป20เป็น300เราก็ซื้อทีละ100กว่าครึ่งโลอะไรประมาณนี้ก็ได้กินไม่หมดนะครับ ชีวิตประจำวันปกติเหมือนเดิม นะครับถ่ายคลิปเหมือนเดิม แต่ช่วงที่หายไปก็คือไปกู้ข้อมูล Facebook นะครับแล้วก็ ไปวัดที่ไปติดต่อสำนักงานที่ดินอำเภอ บ้านผมนี่แหละอำเภอหนองเรือนี่แหละครับ วัดที่วัดอะไรก็ ไปพาเพื่อนไปสมัครเรียนด้วย กลับมาแล้วนะ เจอกันได้ทุกวันนะครับ คลิปนี้เอามาลงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมีคนถามว่า เอ้ย นี่มันเลิกทำช่องไปแล้วเหรอ ยังนะครับ ยังไม่เลิกครับ ยังทำต่อไปเรื่อยๆ นะ ยังเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ ครับ ตำบักหุ่ง กินก๋วยเตี๋ยว ตำบักหุ่ง ขนมจีน นี่ครับ อาหารอีสาน ซุปบักเขือบ่ เดี๋ยวมื้อเรื่องสิเฮ็ดซุปบักเขือบ่ เฮ็ดบ่ค่อยเก่งปานใดเด้ครับ แต่ว่ากินแซ่บอยู่เวลากิน ต้องเฮ็ดเอาเนาะ พี่น้องจั่งมักเบิ่งเนาะ คลิปมันเฮ็ดแบบยาวๆ จักหน่อยนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดติดตามให้ได้ด้วยครับ กดไลค์ กดถูกใจ คอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับ ทะยานสู่ 14,000 ซับสไครบ์นะครับ เหลือประมาณ 40-50 ซับนี่แหละ กดให้หน่อยนะเพื่อนๆ ถ้าเข้ามาดูแล้ว ใครที่ว่างๆ ก็ถ่ายคลิปตัวเองลง YouTube ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้มาบอกกล่าวข่าวสารประจำช่องตัวเองเฉยๆ ว่าหายไปไหนมานะครับ ยังทำช่องอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเปิดเพจใหม่ทาง Facebook อยู่นะครับ รอสักหน่อยก่อน รอให้คลิปมันลงตัวให้ Facebook เพื่อนประมาณ 100 คนแล้วตอนนี้ เอาไล่แอดเพื่อนเฉพาะที่จำชื่อได้นะครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ